สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามิกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ยังคงแบ่งปันสถานการณ์ของ L1 นะคะที่มีการลาออกไป2ท่านค่ะก็มีการเคลื่อนไหวของชุมชนนะคะรวมถึงการติดตามโปรเจกต์ของชุมชนนั่นเองนะคะและก็การเคลื่อนไหวนะคะของ ดร.คิมค่ะรวมถึงโดคอนค่ะก็มีการเคลื่อนไหวในการเปลี่ยน CEO ใหม่นะคะของ Terraform Labs ค่ะนอกจากนี้ก็มีการเคลื่อนไหวเรื่องคดีความของโดคอนด้วยนะคะเขาได้ยื่นคำให้การนะคะเป็นประมาณเข้าไปต่อสู้กลต.สหรัฐอเมริกาโดยหยิบยกคดีความที่นะคะมีทรงลักษณะคล้ายกันก็คือคดีของนะคะที่ศาลเพิ่งตัดสินไปก็คือ XRP นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามบทวิเคราะห์นะคะ ในสถานการณ์ของลูน่าและข่าวสารอื่นๆนะคะรวมถึงวิเคราะห์ราคาด้วยค่ะก่อนที่จะไปติดตามนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะอาจจะมีคำเตือนทั้งต้นคลิปและปลายคลิปเสมอนะคะ เราไปเริ่มสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะตอนนี้ตลาดเริ่มเขียวขจีนะคะวันนี้ตลาดหุ้น S&P พุ่งทะลุ 35,000 ไปแล้วค่ะนะโอ้โหถือว่ามาแรงมากค่ะนะคะตลาดหุ้นดาวโจนส์ค่ะทะลุ 35,000 ไปแล้วนะคะวันนี้ก็พุ่งไปที่ 35,000 กว่านะคะส่วนนะคะตลาด S&P และนะคะNexus นะคะหรือกลุ่มเทคโนโลยีนะจริงๆบวกมาต่อเนื่อง2อาทิตย์ติดๆกันนะคะและก็ตอนนี้ค่ะวันนี้ปิดตลาดแดงเล็กน้อยค่ะแต่ก็ยังถือว่านะคะวิ่งค่อนข้างเยอะมากค่ะนะคะนี่คือสภาพตลาดนะคะวันนี้ก็นำสภาพตลาดมาแบ่งปันสักเล็กน้อยค่ะก็คือมันส่งผลต่อภาพใหญ่ของเศรษฐกิจค่ะเพราะเนื่องจากตอนนี้ค่ะก็มีผลประกอบการในกลุ่มหุ้นนะคะต่างๆออกมานั่นเองก็ทำให้นะโดยเฉพาะกลุ่มหุ้นของนะคะกลุ่มธนาคารนั่นเองออกมาในเชิงบวกหมดเลยค่ะก็ทำให้ดาวโจนส์พุ่งขึ้นนะคะพุ่งขึ้นต่อเนื่องค่ะอย่างวันนี้บวกอยู่ที่ 163.97 ค่ะนะคะและทะลุ 35,000 กว่าไปแล้วนะคะ 35,200 กว่าค่ะ S&P ก็ 4,534.81 ค่ะ Next Dash นะคะก็คือ 14,000 กว่านะคะก็ถือว่าเยอะมากนะคะจากเมื่อก่อนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ Nexus เนี่ยหลุด 10,000 ไปเลยนะคะเมื่อปีที่แล้ว 10,000 ต้นปีก็ยัง 10,000 อยู่เลยค่ะตอนนี้ นะคะมาถึง 14,000 ค่ะนะ S&P นะคะตอนนี้ก็นะคะจากเดิมอยู่ที่ 1,000 2,000 เมื่อปีที่แล้วนะคะตอนนี้ขึ้นมา 4,000 ขึ้นแบบเป็นเท่าหนึ่งเลยนะคะอันนี้ก็คือภาพใหญ่ของตลาดที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนะคะว่าให้เพื่อนๆเห็นเรื่องเศรษฐกิจเริ่มฟื้นหรือไม่นะคะเริ่มฟื้นหรือไม่เพราะกลุ่มหุ้นค่ะตอนนี้ก็ทำกำไรกันได้นะคะใครที่ไปซื้อเมื่อปีที่แล้วก็ทำกำไรได้กันแบบจำนวนมหาศาลเลยนะซื้อของถูกรอขายกันนั่นเองและบทวิเคราะห์ก็ส่วนใหญ่ก็จะวิเคราะห์ว่านะคะพอมันพุ่งเยอะๆก็จะมีการเทขายกันนั่นเองพอเทขายแหล่งเงินค่ะนะคะคนที่ทำกำไรได้ค่ะเงินจะหลั่งไหลมาที่ตลาดคริปโตค่ะนี่ก็คือสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะคะว่า หุ้นมันจะขึ้นไประดับหนึ่งหลังจากนั้นจะเทขายและเงินมันจะไหลเข้ามาที่สินทรัพย์ดิจิตอลค่ะนั่นก็คือนักลงทุนก็จะโอนมาลงทุนในส่วนของนะคะคริปโตนั่นเองนะคะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูมันจะเป็นไปอย่างที่นักวิเคราะห์คาดการณ์หรือไม่นะคะ วันนี้บิตคอยก็อยู่นะยังไม่ไปไหนเลยวันนี้บิตคอยนะคะอยู่ที่ 29,000 ค่ะก็ทุบลงมาค่ะเมื่อตอนเช้าของอเมริกาก็ดันขึ้นไป 30,000 กว่านะคะและหลังจากนั้นก็ทุบลงมาอีกนะคะไม่ผ่านแนวต้านสำคัญค่ะนะคะเหมือนกับปลาวาฬหรือรายใหญ่เตรียมขายไว้อยู่แล้วค่ะแต่ขายแบบทยอยทยอยขายนะคะฉะนั้นบิตคอยก็คงจะวิ่งอยู่ระหว่าง 30,000 นะคะ 30,000 กับ 29,000 นะคะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะถ้าสูงสุดก็คงไม่เกิน 31,000 กว่านะคะนี่ก็คือสถานการณ์บิตคอยอีทูเรียนก็อยู่ที่ 1,896 ค่ะนะคะส่วนลูน่าคลาสสิกล่ะนะคะลูน่าคลาสสิกก็วันนี้ก็ลบอยู่ที่ 14% ค่ะราคาล่าสุดอยู่ที่ 859 ค่ะ volume การซื้อขายเบาบางมากค่ะมีแค่ 27.97 ล้านเองแรง85 ค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ของลูน่าคลาสสิกค่ะเราไปดูนะคะอารมณ์นักลงทุนค่ะตอนนี้ก็ร่วงมาเล็กน้อยค่ะมาที่ระดับ 50 นะคะเมื่อวานขึ้นไปวันนี้ก็ลดลงมาอีกแล้วนะคะเรามาดูข่าวนี้บ้างค่ะก็มีชุมชนแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะนะซีซีผู้มีอิทธิพลนะโซเชียลมีเดียของ Luna Classic นะคะวันนี้เขาก็โพสต์เรื่องคดีของโดคอนนั่นเองเนื่องจากนะคะโดคอนนะคะถูกฟ้องคดีพร้อมกับ Terraform Labs นั่นเองและรวมถึงนะคะเหรียญนะคะในคำฟ้องมันอ้างถึงเหรียญ Luna Classic หรือลูน่าเดิมค่ะนะคะ และ USTC เข้าไปในคำฟ้องด้วยว่าเป็นเหรียญที่นะคะไม่ปลอดภัยนั่นเองโดคอนค่ะข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะโดคอนก็ยื่นคำร้องประมาณว่าคำคัดค้านนะคะเข้าไป โดยนะคะโดยอ้างคดีของ XRP นะคะเพื่อให้ศาลตัดสินยกฟ้องหรือนะคะตัดสินเช่นเดียวกันกับ XRP นั่นเองนะคะโดคอนนะคะอ้างคำตัดสิน XRP เพื่อยกฟ้องคดีของพวกเขา นี่คือตัวเร่งปฏิกิริยาของลูน่าที่ฉันพูดถึงเมื่อฉันใช้แล้วนะคะนี่ก็คือ CC ก็มีการแบ่งปันจากสำนักข่าวคริปโตนิวนั่นเองนะคะ เราไปดูนะคะนี่ก็คือเป็นชุมชนอีกหนึ่งท่านก็แบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะว่า Terraform Labs ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินของกลต.เกี่ยวกับหลักทรัพย์ลูน่าคือชื่อเดิมว่าลูน่านะคะ ปัจจุบันก็คือลูน่าคลาสสิกนั่นเองและ USTC ขณะนี้นะคะโดยสำนักงานนะคะที่เขาจ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมายนั่นเองนะคะยื่นนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของเทอร่าค่ะเพื่อให้ชนะคดีกลต.เอกสารที่แสดงถึงแบบอย่างสำหรับคำตัดสินของ XRP ถูกส่งไปยังศาลสหรัฐค่ะนะก็ถือว่าเป็นข่าวนะคะที่มีการแบ่งปันกันเยอะค่ะเราไปดูเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยค่ะนะคะ เนื้อหาข่าวพูดถึงทำลายเทอร่าโดคอนอ้างถึงการพิสูจน์คดีของ XRP เป็นแบบอย่างในการยกฟ้องของคดีของ SEC ของสหรัฐอเมริกา Terraform Labs และโดคอนพยายามยกเลิกการฟ้องร้องที่ยื่นโดย SEC หรือกลต.สหรัฐโดยใช้คำตัดสินของผู้พิพากษานะคะในคดีของ XRP นะคะ Terraform Labs และโดคอนพยายามนะคะยกเลิก การฟ้องร้องที่ยื่นโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาโดยใช้คำตัดสินของผู้พิพากษาเทเลอร์นะคะโทเลอร์ซึ่งในคดีของ XRP ก่อนหน้านี้เทอร่าและนะคะโดคอนได้ยื่นเอกสารเพื่อสนับสนุนการเคลื่อนไหวเพื่อยกเลิกคดีโดยอ้างว่าสำนักงานกลต.ของสหรัฐไม่มีเขตอำนาจศาลเช่นเดียวกับลูน่าและ USTC ปัจจุบันคือ USTC ไม่ใช่หลักทรัพย์ภายใต้กฎสัญญาณของการลงทุนดิฉันเชื่อว่าคดีนี้ศาลก็อาจจะยกฟ้องเช่นเดียวกันนะคะในมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เชอร่าโดคอนนะคะ ใช้โท ริส ไดริสนะคะเพื่อยกเลิกนะคะไดริส เพื่อยกเลิกคดี SEC From Lac และทนายความโดคอนผู้ร่วมก่อตั้งยื่น อำนาจนะคะยื่นอำนาจเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนคำร้องให้ยกฟ้องโดยสำนักงานคณะกรรมการ กำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐนะอนุญาตโดยศาลค่ะอนุญาตให้จำเลยทั้งสองและโจทยื่นคำบอกกล่าวเกี่ยวกับ อำนาจเพิ่มเติม กับการยกฟ้องค่ะทนายความจากสำนักงานกฎหมายชั้นนำนะคะในสหรัฐอเมริกานะคะโอ้เขามีเงินจ้างค่ะถ้ามีคดีความนะคะถูกฟ้องเยอะอย่างนี้นะคะต้องจำเป็นค่ะทุ่มสุดตัวค่ะนะคะทุ่มสุดตัวก็คือต้องจ้างทนายดังๆค่ะที่เชี่ยวชาญนั่นเองนะคะนี่ก็คือคดีค่ะที่มีการพูดถึงที่มีการแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะนะคะ ในเนื้อหาเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่อง USTC กับนะคะ Luna Classic เรื่องการ Re-Peg นั่นเองนะคะดร.คิมได้พูดถึงนะคะหนึ่งในผู้พัฒนาหลักเทอร่าได้แบ่งปันข้อความที่น่าทึ่งนะคุณมีสระน้ำและคุณกำลังพยายามเอาน้ำออกคุณมีรูเล็กๆที่น้ำไหลออกมานั่นคือการเผาภาษีนะคะ พูดง่ายๆดร.คิมก็ส่งเป็นในนะใน เป็นคำใบ้เล็กๆนะคะว่านะคะ Luna Classic USTC เนี่ยคุณถืออยู่เนี่ยคุณรู้ไหม <laughs> นะ สิ่งที่จะทำให้ลูน่ามันลดลงได้ต้องเจาะรูให้น้ำมันรั่วไหลนั่นก็คือการเผาไหม้นั่นเองนะ เรา นะพูดถึงสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำต้องเจาะรูมันเยอะๆการเจาะรูก็คือการเผาไหม้นั่นเองเราสามารถทำลายหลุมให้ใหญ่ขึ้นและปล่อยมันด้วยวิธีนั้นนี่คือการแลกเปลี่ยนตลาดกับ Re-Peg เป็นสิ่งที่ต้องทำซ้ำด้วยตัวคุณเองมันเป็นนกลไกที่ทำให้มันน่าตื่นเต้นประเด็นของ Edward Kim คือตัวแทน USTC เราคิดว่าปัญหา Re-Peg USTC จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าพูดง่ายๆแผนนะสิ่งที่ดร.คิมกำลังสื่อสารก็คือตอนนี้ Re-Peg กำลังจะมาแล้ว ซึ่งไอ้ Re-Peg เนี่ยมันน่าจะเป็นการเจาะรูครั้งใหญ่นะคะเจาะรูให้ใหญ่มากนะคะและมันก็จะทำลาย นะคะลดอุปทานนั่นเองนะนี่คือในสิ่งที่ดิฉันวิเคราะห์นะคะ ส่วนท่านนี้ค่ะก็มีการแบ่งปันนะชุมชนลูน่าเช่นเดียวกันค่ะพูดถึงนะคะเราต้องการบางสิ่งที่รวดเร็วเพื่อเติมเต็มสำหรับการพัฒนาโครงการที่มีคุณภาพลูน่าจะประสบความสำเร็จหากกลุ่มชุมชนนั้นถูกใช้สำหรับโครงการชุมชนนะคะเหมือนกับเครือข่ายอื่นๆที่ทำกันนะคะนี่ก็คือเขาสรุปถึงนะคะเงินพูของ Luna Classic ที่ยังคงเหลืออยู่นั่นเองนะคะก็มีอยู่ที่ประมาณ713ล้านลูน่าส่วน USTC ก็ประมาณ5ล้านลูน่าค่ะนะคะนี่ก็คือข้อมูลสรุปในเรื่องของ Pool นะคะ Community นะคะ Balance นะคะเราไปดูต่อท่านนี้ก็มีการพูดถึงนะคะหลังจากทีม L1 ได้ลาออกไป2ท่านปรากฏว่าหลังจากลาออกนะคะจริงๆมันก่อนหน้านั้นนะคะ L1 เขาก็โดนโจมตีอย่างต่อเนื่องถ้าเราติดตามนะคะในข้อเสนออื่นๆที่ผ่านมานะคะเขาโดนโจมตีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะจนเขาทนไม่ไหวนั่นเองเพราะ เข้าไปละเมิดส่วนตัวเขาค่ะเขาก็เลยลาออกนะคะ ประมาณนี้ท่านนี้เขาบอกว่าเนี่ยทีม L1 เนี่ยถูกโจมตีนะคะ พยายามอ้างสิทธิ์ในอำนาจโดยทำให้ทีม L1 ไม่เสถียรมีการสร้าง นะคะเวกเตอร์ พื้นผิวโดยมี Hop Bridge เป็นส่วนของขยายของแลบใบในลูน่านะคะพูดง่ายๆก็คือนะคะก็มันเรื่องอำนาจค่ะดิฉันเชื่อว่าเนี่ยคนนี้เรื่องอำนาจค่ะนะคะพยายามดึงกลุ่มของตัวเองมาทำก็อย่างที่เราเห็นนะคะว่าก่อนหน้านี้ทีมนี้ก็พยายามสร้างทีมขึ้นมาเพื่อมาทำงาน คนกลุ่มนี้อดีตค่ะก็เคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะคะในทีมของนะคะช่วงแรกๆในการฟื้นฟูลูน่าคลาสสิกเลยนะคะก็คือมันเคยทำงานด้วยกันน่ะมันขัดผลประโยชน์กันนี่คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะเท่านั้นนะคะเป็นแค่มุมมองส่วนตัวนะคะเรามาดูต่อค่ะเราเป็นนักลงทุนค่ะเราก็แค่ดูค่ะนะคะเรามีหน้าที่ดูค่ะแต่เราไม่ไปเล่นกับเขาค่ะนะคะดิฉันอ่านข่าวเพื่อนๆก็อย่าไปนะซีเรียสค่ะนะคะเราตามอย่างเดียวคือ ฟื้นฟูลูน่าได้หรือไม่ราคามันพุ่งหรือไม่แค่นั้นเองนะคะ ส่วนท่านนี้ค่ะ เคซี่เขาพูดถึงข้อเสนอนี้ค่ะข้อเสนอที่เปิดโหวตนะคะในเรื่องเกี่ยวกับแผนนะคะของ L1 ค่ะ ในการที่จะนำกระเป๋า Wallet มาใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ค่ะที่มีอยู่นะคะในข้อเสนอนี้ค่ะ114นะคะ111154นะคะ1154ตัวเลขนะคะหมายเลขนะคะเห็นไม่ชัดค่ะ11545หรือไม่นะคะ ก็คือเขาเห็นด้วยนั่นเองนะคะเขาก็เลยลงคะแนนให้ค่ะนะคะเพื่อให้ระบบมันได้ทำงานและกระเป๋าเงินตัวเนี้ยนะคะมันเป็นกระเป๋าเงินที่ไม่ได้ใช้เลยก็ควรที่จะกลับมาใช้งานมันหรือไม่นะคะ เกี่ยวกับกระเป๋าเงินนี้นะคะก็คือกระเป๋าเงินของเชอร่า เลเบลนั่นเองนะคะเราไปดูข่าวนี้ค่ะคริปโตที่ถูกค้นหามากที่สุดค่ะนะคะมาดูนะคะว่าลูน่าติด top กับเขาหรือไม่นะคะในช่วง 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเป็นข้อมูลของ Coin Market Cap ค่ะนะคะจะมีนักลงทุนค่ะไปเฝ้าจับตาดูการเคลื่อนไหวราคาค่ะเราไปดูค่ะ top 10 อันดับมีเหรียญไหนบ้างค่ะมีลูน่าอยู่ใน top ไหมนะคะ เรามาดูนะคะ สารบัญคริปโตที่มีการค้นหามากที่สุดในปี 2023 ค่ะ 10 สกุลเงินดิจิตอลที่มีปริมาณค้นหามากที่สุดค่ะบิตคอยน์อันดับที่ 1 ค่ะเหรียญชิบะค่ะโอ้โหดิฉันทำข่าวชิบะอยู่ด้วยติดอันดับที่ 2 ค่ะอีทูเรียนอันดับที่ 3 ซาลาน่านะคะอันดับที่ 4 เทอร่าค่ะเทอร่า Terra ค่ะโครงการคริปโตที่พยายามเรียกคืนความรุ่งเรืองค่ะนะคะไปติดอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยนะคะอันดับที่5ค่ะนะคะและ XRP อันดับที่6ค่ะ Dogecoin 7ค่ะ FTX Token ก็ติดกับเขาด้วยนะคะขนาดนะคะบริษัทมันไปแล้วค่ะนะคะไปติดกับเขาอยู่ด้วยนะคะและก็ Pepe นะคะแล้วก็ Binance นะคะนี่ก็คือ10สกุลเงินค่ะที่ติด top การเฝ้าจับตาดูค่ะฉะนั้นลูน่าแม้ volume การซื้อขายจะเบาบางค่ะนะคะคือปลาวาฬไม่ได้ปั่นนั่นเองนะคะฉะนั้นก็ไม่ดึงเม่าเข้ามาเล่นค่ะถ้าปลาวาฬไม่ปั่นเนี่ยเม่าก็ไม่เข้ามาค่ะนะจะเรียกว่าเม่าก็ไม่ได้เนาะนักลงทุนก็แล้วกันเนาะ รายย่อยไม่เล่นค่ะถ้าพักตัวนานนะคะเรามาดูนะคะไปดูในส่วนของ Luna Classic เลยค่ะเขาพูดถึงอะไรนะคะ ในส่วนของ Terra โครงการเข้ารหัสลับที่พยายามเรียกคืนความรุ่งเรืองในอดีตค่ะนะการล่มสลายอย่างมากของระบบนิเวศ Terra ในปี 2022 ส่งผลกระทบอย่างมากจนทำให้ Terra ยังคงเป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิตอลที่มีการค้นหามากที่สุดในที่สุด แม้นะให้ที่สุดในปี 2023 หลังจาก Terra และ USTC Stablecoin แทบไม่มีค่าชุมชนนะคะ Terra ก็แยกออกเป็น2ค่ายชุมชนส่วนหนึ่งเปิดตัวบล็อกเชนใหม่และขณะที่อีกกลุ่มยังคงใช้บล็อกเชนเดิมภายใต้ชื่อ Terra Classic นะคะ Terra Classic เป็นผู้มีส่วนสำคัญต่อความสนใจในการค้นหาคำว่า Terra เนื่องจากมีชุมชนออนไลน์ที่คึกคักมากและยังคงเป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิตอลที่ได้รับความนิยมในตลาดเหรียญยังคงมีมูลค่าตามราคาตลาดที่น่านับถือมาก ที่503 ล้านดอลลาร์ซึ่งค่อนข้างน่าประทับใจเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ไม่ดีสำหรับ Terra ในปี 2022 ค่ะนะคะนี่ก็คือข่าวค่ะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึง CEO Terraform Labs คนใหม่กล่าวว่าพวกเขามีแผนสำหรับวิธีการ กอบกู้เครือข่าย Terra ค่ะนะคะตอนนี้โดคอนก็มีการแต่งตั้งนะคะก็คือ ให้มี CEO คนใหม่แทนเขานั่นเองนะคะไม่มีข่าวต่อไป Terraform Labs มี CEO คนใหม่บริษัทคริปโตมีปัญหาด้านกฎหมายและการบริหารซึ่งเป็น ผลมาจาก นะคะการจำคุกอดีต CEO โดคอนขณะรับโทษจำคุกในมอนเตเนโกรอดีตประธานกรรมการรอการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังเกาหลีใต้นะคะบริษัทกำลังเดินหน้าต่อไปด้วยแผนการที่เป็นรูปธรรมเพื่อกอบกู้เครือข่าย Terra ต่อด้วย Terra Classic และ Terra Classic ลบเป็น 1.73 จากรายงาน Wall Street นะคะ CEO คนใหม่ของ Terraform Labs คือนะคะคริส อาร์ เอมารนีนะคะเอ มารนะคะเอมารนีนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัย เขาอยู่กับบริษัทมาตั้งแต่ปี 2564 เขาดำรงตำแหน่ง 2 ตำแหน่งคือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติ และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน ก่อนเข้าร่วม Terraform Labs เขาดำรงตำแหน่ง CEO นะคะของบริษัทอื่นมาก่อนนั่นเองนะคะ นี่เขาก็พูดถึงวิสัยทัศน์ค่ะ ดิฉันก็ นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับ Terra ล่มสลายเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อมูลเก่านะคะคงไม่ดูค่ะนะคะ เรามาดูข่าววิเคราะห์ราคากันบ้างค่ะนะคะ การคาดการณ์ราคา Terra Classic ขณะที่ตลาดหมีส่งลูน่าไปสู่การสนับสนุน 04 ตัว 85 จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปค่ะนะคะ ในเชิงเทคนิคนะคะว่ามีโอกาสที่มันจะดีดตัวกลับขึ้นไปหรือไม่ ราคาของ Terra Classic ลดลง 1.5% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยราคาลูน่าลดลงเหลือนะคะ 04 ตัว 873 ดอลลาร์ นอกจากตลาดคริปโตโดยรวมเพิ่มขึ้น 1% ขณะนี้ลูน่าเพิ่มขึ้น 3.5% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมา แต่ลดลง 2% ในช่วง 30 วันที่ผ่านมา ในขณะที่อาคอยค่ะลดลง 39% ตั้งแต่เดือนมกราตรงกันข้ามกับสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆ ส่วนใหญ่นะคะฟื้นตัวอย่างมาก นะประสิทธิภาพที่ล้นหลามนี้ส่วนใหญ่มาจากความล้มเหลวของชุมชน Terra นะคะ Form Labs นะคะในการทำสิ่งใดก็ตามที่สำคัญเพื่อสนับสนุนราคาลูน่าและเพิ่มระบบนิเวศโดยยังมีข้อโต้แย้งอีกมากนะคะเกี่ยวกับประเภทของข้อเสนอที่ต้องนำไปปฏิบัติเพื่อทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตามข้อเสนอใหม่บางข้อนะคะสามารถดึงดูดข้อตกลงส่วนใหญ่ได้ ด้วยแผนใหม่ในการพัฒนาโครงการพื้นฐานกระเป๋าเงิน Terra นะคะ Terra Classic ที่ดูราวกับว่าได้รับการยอมรับค่ะ การคาดการณ์ราคา Terra นะคะ Classic ขณะที่ตลาดหมีส่งลูน่าไปสู่การสนับสนุน 04 ตัว 85 จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะคะ แผนภูมิของลูน่าแนะนำนะคะ จากข้อมูลนะคะอาจต้องประสบกับการขาดทุนอย่างมากก่อนที่จะสามารถดีดตัวได้อีกครั้งโดยตัวบ่งชี้ นะคะของมันเผยให้เห็นถึงการขาดโมเมนตัมนะคะ หลังจากเพิ่มขึ้นมามากในสัปดาห์นี้เส้นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 30 วันสีเหลืองของลูน่าก็แบนลงเล็กน้อยและดูเหมือนว่าจะ เริ่มลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 200 ในเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงการร่วงลงมากขึ้นนะคะ ในทำนองเดียวกันดัชนีความแข็งแกร่งสัมพันธ์กันนะคะกับสีม่วงนั่นเองในเชิงเทคนิคนะคะได้ลดลงจากระดับปานกลาง 50 นะเกือบ 40 ซึ่งส่งสัญญาณถึงการเคลื่อนไหวโดยรวมไปสู่การขายที่ อาจแย่ลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะที่กล่าวว่าระดับแนวรับของลูน่าสีเขียวนะคะดีขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาและน่าสนใจ ที่จะดูว่าเหรียญสามารถต้านการลดลงต่ำกว่าระดับสำคัญ 04ตัว85 ได้หรือไม่หากลดลงต่ำกว่าเครื่องหมายนี้การลดลงเพิ่มเติมอาจเป็นผลมาจากการที่ผู้ค้า บางรายสูญเสียความเชื่อมั่นในสกุลเงินดิจิตอล ถึงกระนั้นก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าภาพรวมของลูน่าดูดีขึ้นเล็กน้อยในขณะ นี้นะคะมากกว่าที่เป็นมาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนในขณะที่ข้อเสนอด้านการ กำกับดูแลลูน่าคลาสสิกล่าสุดจำนวนหนึ่งถูกปฏิเสธโดยชุมชนแต่ข้อเสนอหนึ่งเกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานกระเป๋าเงินสำหรับเครือข่ายนะคะดูเหมือนจะได้รับการอนุมัตินะคะนี่ก็คือข่าวนะคะเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าเงินก็คือข้อเสนอ11645ค่ะนะคะต้องขออภัยนะคะที่พูดหมายเลขนะคะข้อเสนอผิดนะคะ11645ค่ะเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับกระเป๋าเงินนั่นเองนะคะการยอมรับข้อเสนอนี้จะเป็นกำลังใจให้ลูน่าเนื่องจากจะเป็นการเปิดตัวความสามารถของกระเป๋าเงินที่จะทำให้เครือข่ายลูน่าคลาสสิกน่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับการพัฒนาในทางกลับกันสิ่งนี้สามารถช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มเติมสำหรับบล็อกเชนของลูน่าซึ่งจะส่งผลต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับนะคะอาคอยนะคะนอกจากนี้ยังสามารถให้ชุมชนเทอร่าคลาสสิกมีบางอย่างในการชุมนุมนะคะเนื่องจากมีเมื่อสัปดาห์และ เดือนก่อนหน้านี้พบว่าผู้ตรวจสอบความถูกต้องไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอจำนวนหนึ่งนะคะนี่ก็คือข้อนะคะข้อมูลนั่นเองนะความไม่ลงรอยดังกล่าวขัดขวางประสิทธิภาพลูน่าเมื่อเร็วๆนี้แต่ ถึงแม้กัน จะมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องในแง่ของการกระทำของ Terra Classic Blockchain น่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับนักพัฒนาก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าลูน่าจะไม่เห็นการชุมนุมครั้งใหญ่ใดๆจนกว่าจะมีการดำเนินการตามแผนที่เป็นรูปธรรมสำหรับตรึง USTC อีกครั้งนี่คือ Serpent Coin นะคะน้องสาวลูน่าซึ่งก่อนการเกิดเหตุนะคะหรือ depeg นะคะที่น่าอับอายในเดือนพฤษภาเป็นเหตุผลเดียวทำไมทุกคนจึงใช้ Terra นะคะบล็อกเชนตอนนี้ลูน่ายังคงยืนอยู่ที่ราคาต่ำมากที่นะคะ อยู่016กว่านั่นเองสำหรับ Serpent Coin นะคะอย่างไรก็ตามหากในที่สุดชุมชน Terra Classic สามารถบรรลุแผนการที่เป็นจริงสำหรับตรึง USTC อีกครั้งลูน่าจะรวมตัวกันอย่างหนาแน่นควบคู่กันไปค่ะนะคะ แผนดังกล่าวไม่น่าจะมาถึงในเร็วๆนี้แม้ว่าข้อเสนอจะได้รับการยอมรับเมื่อทดสอบวิธีการที่ตึงใหม่ได้สำเร็จก็ตามด้วยเหตุนี้จึงไม่ฉลาดที่คาดว่าลูน่าจะทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในเร็วๆนี้ โดยเป้าหมายระยะสั้นสำหรับอากอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 ก็คือลด0ไป 1 ตัวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือบทวิเคราะห์นี้ค่ะ เรามาปิดข่าวบทวิเคราะห์การ burn นะคะ เป็นการอ่านสั้นๆนะคะลูน่า burn ไปเท่าไหร่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ในเดือนกรกฎาคมมีการ burn ไปมากกว่า 68 พันล้านครั้ง โดยมีอัตราการเผาไหม้เฉลี่ยอยู่ที่ 181 ล้านลูน่าต่อวัน แม้จะมีอัตราการเผาไหม้สูง แต่ก็ยังมีลูน่ามากกว่า 5.5 ล้านล้านหมุนเวียนเพิ่มขึ้นจากเพียง 380 ล้านในเดือนพฤษภาคมค่ะ อะไรทำให้อุปทานลูน่าสูงขึ้นนะคะลูน่าเป็นโปรโตคอลบล็อกเชนแบบกระจายศูนย์ที่ทำงานบนกลไกนะคะ ทามามิติพิสูจน์การมีส่วนร่วมเสี่ยงที่ปลอดภัยได้รับรองกันออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมนะคะที่ต้นต่ำและปลอดภัยนะคะหลังจาก UST สูญเสียหมุดไป1ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาเกริ่นขึ้นมาอัตราการเผาไหม้คืออะไรนะคะและ ก็แรงกดดันภาวะเงินฝืดลูน่านะคะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ที่นำมาแบ่งปันนะคะ ราคาลูน่าคลาสสิกนะคะจะไปต่อหรือไม่นะคะ ก็นะเราเห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าลูน่าคลาสสิกมันเป็นช่วงของการฟื้นฟูนั่นเองนะคะราคามันจะขึ้นก็ย่อมมีปัจจัยสนับสนุนมันถึงจะขึ้นค่ะปัจจัยที่ต้องจับตาดูก็คือ 2 ปัจจัยก็คือปัจจัยภาพใหญ่ของตลาดค่ะถ้าตลาดดีบิตคอยน์พุ่งลูน่าก็มีโอกาสจะพุ่งตามนะคะ แต่อาจจะไม่แรงนั่นเองนะคะเพราะบิตคอยน์พุ่งแรงนะนักลงทุนก็คงจะไปเล่นบิตคอยน์ก่อนเพื่อเล่น short เล่น long เล่นเทรดสั้นกันนะคะส่วนถ้า ปัจจัยภายในลูน่าอัปเกรดบล็อกเชนนะสำเร็จทุกเวอร์ชั่นและ Re-Peg ไปได้ ตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องจับตาค่ะก็อาจจะไปลดอุปทานลูน่าครั้งใหญ่ก็อาจจะทำให้เกิดกระทิงครั้งใหญ่กับลูน่าในอนาคตได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันวิเคราะห์ค่ะนะคะปิดท้ายนะคะคลิปนี้นะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะในการพูดถึงราคาการวิเคราะห์ส่วนตัวของดิฉันก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆต้องมาซื้อนะคะต้องใช้วิจารณญาณทำการบ้านด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะและก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นทุกคลิปเลยขอบคุณนะคะปิดท้ายด้วยคำเตือน